สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันนะคะ ก็ได้เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีผู้ร่วมใช้งานกว่า เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ กดเข้าสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ตรงม่วงๆตรงนี้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากว่าเพื่อนท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มตัวไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่ไป หนึ่งพัน เลยนะคะ ในราคาไม่ถึงบาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันหลากหลายช่องทางค่ะ ก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทุกธนาคารเลย ตัวตัวนี้โบนัสค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะคะ อังเปาเลขคริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกลับไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือเรื่องของเพื่อนเอง ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์นะคะ ไปวางตรงที่ตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถจะดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ด้านบนนี้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีคำร้องขอมีปัญหาเลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งรูปกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า ไอ จี นะคะ ยอดวิวขึ้นกันหรือยัง ลองดีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยเพื่อนดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช นะคะ